โอ้ย เก็บให้เขานะแม่ นี่แม่ เนี่ยแม่
อู้เจ็บเลยว่ะ น้ำยังวะนี่
น้ำพักค้า นี่แม่
ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไปบ่ โอ้นั่นเลยมาเอาไส้เดือนไปใส่ปลาบะแลงจ้า
เฮ้ยเฮ้ย ออกมามึงอย่า พอละ
ขี่ตะโลยขี่ตะโลย
กันข่อยเอิ้น
พอแล้วบ่
เด้อพอละ
เอาบ่หลายเบ็ดคือจังหลายอยู่
อ๋อเอาไปแต่นใส่ทะเล
ไปใส่เบ็ดกัน ข้านไปนะโอ้
ใครรู้ใครคือเต๋อกูอยากถ่าย
โอ้ยไปใส่ไหก็ได้ โอ้
ออกมาตาเรา
โอ้หลุมหลายบ่แม่นบักนี้บ่แม่นปันปันโอ้บักนั้น
ปันเนี่ยล่ะ
บักขาวๆบ่แม่นบักน้ำตาลบักปันปันน่ะ
กู
ก็กูบ่
ปันปันปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
ซื้อฟุกบ่
ปุ๊กปุ๊ก
เอาปุก <laughs> คิดว่าซื้อบ่ซื้อคือบ่ปุก
เฮ้ยมันขึ้นยังนี่
เออหลุมหลายเว้ย
เออเจ็บจ้ะ
แม่นบ่
ไม่ใช่ยังหมองนั้นว่ามีดอก
มาใส่เบ็ดปะนี่ใส่ฟุกใส่ไว้ตรงไหน
มันปั้นสิริน้ำ
ลงไปยังนั่น
อันนี้ก็กินไปแล้ว
เบ็ดเอียงเป็นจังซั่นบุ
ฮะ
เบ็ดเอียงคือเป็นจังซั่น
เสียโตซ้ำใดบัดนี้ หืเสียโตซ้ำใด
เอาตัวซ้ำขา
ขาเลยบ่บ้า อยู่ประจักปีแล้วเนี่ย
กัปตัน
นี่เนาะ ใส่ไว้บัดแลงจังมาเบิ่งบ่
ย่างครับมาเบิ่ง
ยังจะมาเบิ่ง เอาปลาตัวใหญ่ๆ
โอ้ยดินแห้งนั่นน่ะ
ใหญ่ส่ำนิ้วก้อยนะ
อ้าวว่า
ไหนน่ะ ใส่เกี่ยวซั่นบ่ ขี้ตะโลย หล่อปลา จ้ามายามเบ็ด
น่ะติดติด
ใส่ได้บ่
เอา เอาเมื่อกี้แม่ขยับมือเลยแม่
เหยื่อเบิดแล้วเอามาเอานี่ก่อน ใส่ลงไปเสียบ เหยื่อเบิดเลย
เป็นตาได้บ่ปลาคอใหญ่นี่
บ่มี
บ่มีบ่
ปลาดุก
ขึ้นมาหยัง สิให้ลงไปเสียบอยู่
มันให้กินเนื้อทำไม เนื้อนิดเดียว มันข้างใน
ลองยางอ้อมเบิ่ง มันย่างไปเองเด้ อันนี้
คอใหญ่ครับ
อ๋อ ติด ติด ตัวนี้ติด ไป
คอใหญ่เลยครับตัวนี้
โอ้ นั่นเด้ ปลาคอใหญ่
น้อยครับ
ระวังเด้อ จับหัวให้ได้เด้อน่ะ อุ้ย
ใจเย็น ใจเย็น
ไอ้บ่จับโตมันก่อนบ่
เอ้า
หลุดเด้อ นั่น
แม่งเอ้ย
บอกว่าบ่จับโตมันก่อนบ่ มันสิหลุด
โอ้
เบ็ดหน่อยๆ หนึ่ง
<laughs> ดุกยักษ์เลยเด้นี่
ไป อุ้ย ปลาใหญ่ อ้าย ใส่
ปลาดุกยักษ์เลยครับ หมอไปเลย
ตัวใหญ่เลย
เออ
ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่
ปลาดุก ปลาดุก ดุกลงตู้ตัวนี้หัวใหญ่ เนื้อน้อย
เอ้ย อัดคลิปอยู่
ปลาดุกยักษ์เลยครับ
เออบอกไปโลด
ปลาดุกยุคลุงตู่
อยู่ลุงตู่บ่โอ้
เฮ้ย ใหญ่เด้อ ไปไปออกไปพุ่นกัน
หัวใหญ่ก็โตบ่
หัวไงก็โตอยู่
เอาขุดเงี้ยมาไหมครับ
<laughs> กลับมาอีกเที่ยนึง
ดุกดุก
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ฉันน่ะ
ได้ปลาดุก
จะเป็นราชาแห่งโจรสลัดให้ได้เลย
เอาใหม่ไปใส่วะ
นั่นดิแน่แน่
อยู่
ว้ายตกใจหมดเลยไงเด้ปลาอันนี้ปลายุคทักษิณ
มันบ่อันนี้อยู่ทักษิณอันนี้อยู่ประดูประยุทธ์
แมน
<laughs> กลับมาอีกครั้งได้อีกแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ไปหาอันเอียงนะ
เอาเงี้ย
ไปหาเงี้ยใส่เดือน มาเพิ่มมันเบิด
มันห่องนี่นะ
เดี๋ยวระวังมันโดดออกเด้อ
ทำไมถึงทำกับฉันได
เอาไว้อยู่ฟังนี่แหละบ่ต้องเอาลง้ไป
อ่า
นี่ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
เอามือโตเลยสิ
มันโตเลยเลย
ว้ายแม่ง
มันเขียวเท่าเลยจะได้ปลาคอใหญ่
นี่ขี้ไก่เดือน
อันนี้ในสองโตแล้ว อันนี้ปลาดุกเถาตัวนี้ ปลาดุกเถาเลย
เอามันไปกินนะเถอะ
มั่วเถาแล้วนี่
มันใหญ่แล้ว
เถาเลี้ยวนี่ หนังย่นแล้วนี่
มันบ่
เห็นมันเถาแล้ว
<laughs>
ไอ้เพิ่งมองเก้าอ่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกไป
ถือเอา
อันนี้อันใหม่นี่เอาไปใส่เพิ่ม
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
กบบ่
ปลานี่นะ
ปลานะปลาเสียงดังค่ะ
ปลายังกระโดด เก็บว่าเนี่ย ยังกระดักวะ
<laughs> อีกแล้วปลาดุกเนี่ย
ปลาดุกอีกแล้ว อันนี้งาม
ปลาดุกตัวนี้
ยุคไหนนี่ หัวใหญ่ตัวน้อย
ยุคประยุทธ์ดื้อ
เหี้ยเบ็ดหัก
เออว่ะ
แม่นจ้ะนักเลย
มันหนักเนาะมันว่ะ
เอาไปขายเถอะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเบ็ดไหม
ปลาดุกอีกแล้ว3ตัว ไหนมีแต่ตัว
นี่
นั่น ปล่อย
หาเบ็ดใหม่กัน
เป็ดเป็ดเป็ด
เบ็ดนี่เสียโสมแล้ว
จนเบรกหักเลยวะ มีมันมึงมีมันบ่หดนาที
โอ้
วาดว่ะหัวก็ใส่บังหันหนึ่ง
ท้องพร้อมท้องพร้อม อี
สันมันต้องไปตกมองอื่นเลยแหละต้องมองนี่มองเดียวนี่แหละ
ตัวที่ ตกมึงนี่แหละเบ็ดหักแล้วก็เปลี่ยนเบ็ดใหม่เลย
เย็นเย็น
นี่ตรงนี้ถือกินดีเลยตัวที่สี่จ้า
แม่งพ่อพวกมัดไปมองนี้มันก็ว่ากินจักตัวว่ะ
นี่ตัวที่สี่ ใส่ไว้บ่หอดนาทีเนาะกินแล้ว ตัวงามนำเอาไปไกลๆแล้วโดดลงได้ <laughs> ไม่ได้เอาถุงมา นี่กลับมาละจ้าได้ละจ้าปลาดุกซีโต งามบ่ดอก <laughs> นี่ หลุดไปหลายโตอยู่ เสียดาย แต่ก็บ่เป็นหยัง อันนี้ก็อิ่มแล้ว
หาแต่พอกิน
เฮ็ดหยังมื้ออื่น ยำปลาดุกฟูบ่
ยำปลาดุกฟู
จ้า